มื้อนี้สิพาพี่น้องมาแกงขี้เหล็กค่ะ ขี้เหล็กอยู่สวนนี่แหละค่ะพี่น้อง หยกต้มไว้แล้วนะคะ ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ค่ะ นี่ก็ผักสวนครัวเราค่ะ ใส่พริกหลอเยอะๆค่ะ ใบคุณตู่คุณแมงลักเราค่ะพี่น้อง พอได้ใส่หอมๆ อันนี้เป็นใบกระเทียมค่ะ ใบกระเทียมกับหอม หอมแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่หยกปลูกไว้นะคะ นี่พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ พอได้เก็บใส่แกงใส่ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ใบกระเทียมค่ะพี่น้องงามๆแน่ นี่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ก็มาใส่นะคะ มื้อนี้สิแกงใส่กะทินะคะ ใส่กะทิแล้วก็นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่ ใส่แคบหมูนะคะ แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูนี่คือสุดยอดความอร่อยเลยค่ะ กะ กะหนังหมูนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ พอเอาไปลงในน้ำร้อนเพิ่นก็สิอ่อนตัวนะคะ อ่อนตัวมันก็สิกลายเป็นแบบฟูๆคล้ายๆกระเพาะปลานะคะ ไผบ่เคยแกงลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้สำหรับคนบ่กินเนื้อนะคะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่กินเนื้อนะคะ บ่กินเนื้อก็ต้องกินหมูแทนค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคือกันค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือแกงแซ่บๆนำกันจ้า ค่ะ อันดับแรกหยกก็สิเอาหัวกะทิเด้อค่ะ มาคั่วใส่เครื่องแกงก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องแกงก็จะมีนี่แหละค่ะ ทั่วไปของเรานี่แหละค่ะ กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริกนะคะ นี่ค่ะ คั่วให้เพิ่นหอมจักหน่อยก็ให้กะทิเพิ่นแตกตัวนะคะ สูตรนี้หยกก็ใส่กะทิกล่องนั่นแหละค่ะ ใส่ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ คั่วเพิ่นหอมหลังจากนั้นก็จะเติมน้ำใส่แล้วก็เติมขี้เหล็กค่ะ อ่า สูตรนี้หยกสิใส่ข้าวเบือนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ข้าวเบือนะคะ ข้าวเบือข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแช่น้ำ ให้เพิ่นเพิ่มความเข้มข้นนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้เรากะทิแตกตัวก่อนจ้ะ นี่ค่ะ กะทิแตกตัวแล้วค่ะ เครื่องแกงหอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหยกจะเอาเติมน้ำนะคะ เติมน้ำแล้วก็ใส่ผักขี้เหล็ก ใส่เครื่องแกงเราทั่วไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาตินะคะ นี่ค่ะ ใส่ขี้เหล็กลงไปแล้วก็ใส่ข้าวเบือตามลงไปเลยค่ะ ปรุงรสชาติให้แซ่บนะคะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงนัวหยังก็ปรุงไปค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงรสชาติให้อร่อยแล้วค่ะ ก็รอหม้อเดือดหรือข้าวเบือสุกนะคะ พริกหลอจากสวนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เยอะๆ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ หยกก็ปรุงรสชาติแล้วแล้วค่ะ นี่ข้าวเบือเราก็สุกแล้วค่ะ คนๆแข็งๆเลยค่ะพี่น้อง ที่จริงน่ะใส่น้ำยานางแฮ่งแซ่บเด้อค่ะ ใส่น้ำยานางก็แซ่บค่ะ แต่ว่าหยกขี้คร้านย่างไปท้ายสวนเนาะ แดดมันร้อน นี่ใส่กะทิดีกว่า ถ้าใส่น้ำยานางมันก็สิ สีเขาก็สิงามกว่านี้ค่ะ ก็สิแบบ มันรสชาติก็กลมกล่อมน่ะค่ะ มาค่ะ นี่ แนวแซ่บของเราใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ เนี่ยพอเพิ่นเจอน้ำร้อนมันก็สิแตกดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ต้มไปเลยจ้ะ ต้มไปเลยค่ะ จนเพิ่นอ่อนตัวพู้นล่ะค่ะ เนี่ย ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเฮ็ดยากปานใดนะคะนี่ แกงใส่แบบนี้เลยค่ะ ง่ายดี อื้อหือ เข้มข้นขลุกขลิกมากเลยจ้า อืม หนังหมู แคบหมู สุกได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง นี่มาใส่ผักของเราลงไปค่ะ ใบกระเทียม ใบหอมนะคะ แล้วก็ใบแมงลัก ใบแมงลักก็ใส่พอมีกลิ่นหอมนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวหยกจะเพาะใหม่อยู่ อุ้ย เบิ่งแหน่ล่ะ มาข้นมาแข็นเป็นตากินแท้พี่น้อง สดแข็งๆเลยค่ะ นี่ล่ะค่ะ ใส่ข้าวเบือมันสิเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มันสิบ่เป็นน้ำโจ้งเลงเด้อค่ะ นี่ แนวใดมันแซ่บก็ประยุกต์สูตรกินเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ตายตัวดอกค่ะ ความแซ่บความนัวความอร่อยของเรา นี่ เอ้ย บักพริกหลอ ไป เอา เดี๋ยวเติมความหอมในกะทิยำจักหน่อยจ้า นี่ สุดยอด จัดจ้านในย่านนี้ มาจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้า แกงขี้เหล็กใส่แคบหมูค่ะพี่น้องค่ะ ข้นๆแข็งๆ สดร้อนๆนำกันจ้า